สวัสดีครับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพื่อสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจครับสำหรับทุกการสนับสนุน ไปด้วยกันนะครับ เสือโคร่ง Panthera tigris เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ในอันดับสัตว์กินเนื้อโบราและจัดอยู่ในวงศ์ Felidae ซึ่งมีลักษณะเด่นคือลำตัวใหญ่ และมีลายพาดตามลำตัว เสือโคร่งถือว่าเป็นสัตว์นักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดในวงแมว ลักษณะพฤติกรรมและที่อยู่อาศัย นักล่าที่เก่งกาจ อาหารหลักของเสือโคร่งได้แก่สัตว์กีบ เช่น กวาง หมูป่า และสัตว์ขนาดกลางอื่นๆ โดยมันจะล่าเหยื่อเพียงลำพัง และมักใช้การซุ่มโจมตี รักสันโดษ เสือโคร่งมักดำเนินชีวิตลำพัง ยกเว้นในช่วงเลี้ยงลูกหรือการผสมพันธุ์ ถิ่นที่อยู่อาศัย ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ในการดำรงชีวิตเนื่องจากต้องหาอาหารและสร้างพื้นที่ส่วนตัว วงจรชีวิต ลูกเสือแรกเกิดจะอาศัยอยู่กับแม่เป็นเวลาประมาณ สอง ปี โดยช่วงนี้จะเรียนรู้ทักษะการล่าและการเอาตัวรอดจากแม่ เมื่อเติบโตเต็มที่เสือจะออกไปตั้งถิ่นฐานของตัวเอง เสือโคร่งมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ เนื่องจากช่วยควบคุมจำนวนประชากรของสัตว์กินพืช ทำให้สมดุลของระบบนิเวศยังคงอยู่ แต่ในปัจจุบันเสือโคร่งถูกคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่และการล่าเพื่อการค้าผิดกฎหมาย ทำให้จำนวนประชากรในธรรมชาติลดลงอย่างมาก จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ในบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น เสือโคร่งได้รับการจำแนกสายพันธุ์ครั้งแรกโดยคาโรลัส ลินเนียส ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด และเคยมีถิ่นอาศัยที่กว้างขวางอย่างมาก ครอบคลุมตั้งแต่ตะวันออกของอนาโตเลียในตุรกีปัจจุบัน ไปถึงตะวันออกของแม่น้ำอามูในรัสเซีย รวมถึงพื้นที่ทางใต้ของเทือกเขาหิมาลัย หมู่เกาะซุนดา เช่นชวา สุมาตรา และบาลี และพื้นที่อื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีน การเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่อาศัยตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งลดลงอย่างมาก ถึงเกลชูเซนซาวมันทองเฟซนฟอร์เซนเนื่องจากปัจจัยต่างๆ เช่น การบุกรุกพื้นที่ป่า เพื่อการเกษตรและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ การล่าอย่างผิดกฎหมาย เพื่อเอาหนังกระดูกและอวัยวะอื่นๆ ความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศซิลฟิง ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่นการตัดไม้ทำลายป่า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถิ่นที่อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันเสือโคร่งสามารถไปเขตป่าในเขตป่าที่หลงเหลืออยู่ในภูมิภาคต่าง เอ็น ป่าเขตอบอุ่นในไซบีเรีย เสือโคร่งไซบีเรียหรือเสือโคร่งอามูรอาศัยอยู่ในป่าอากาศหนาวเย็นและมีหิมะปกคลุม สอง ป่ากึ่งเขตร้อนและป่าเขตร้อน พบในอนุทวีปอินเดีย อินเดียและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเสือโคร่งในปัจจุบัน สาม ป่าในอินโดจีนและสุมาตรา เป็นแหล่งสำคัญสำหรับสายพันธุ์เสือโคร่งมลายูและสุมาตรา ความสำคัญและสถานการณ์ อนุรักษ์เสือโคร่งเป็นสัตว์นักล่าที่มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ โดยควบคุมประชากรสัตว์กินพืชและรักษาสมดุลในป่าอย่างไร ก็ตามความอยู่รอดของเสือโคร่งขึ้นอยู่กับการอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัย และการป้องกันการล่าอย่างเข้มงวด ด้วยความร่วมมือจากองค์กรระหว่างประเทศ เช่น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ และ ไอ ยู ซี เอ็น การฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งกำลังเดินไปในหลายพื้นที่ แต่ยังต้องการความพยายามเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ในอนาคต เสือโคร่งถือเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและเปี่ยมด้วยเส้นดึงดูดในวัฒนธรรมของมนุษย์ทั่วโลก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เสือโคร่งมีบทบาทสำคัญในตำนาน นิทานพื้นบ้านและศิลปวัฒนธรรม โดยยังปรากฏในสื่อร่วมสมัย และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความสง่างามในหลากหลายบริบท อิทธิพลทางวัฒนธรรม เน้นตำนานและนิทานพื้นบ้าน ในหลายวัฒนธรรม เสือโคร่งมักถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์หรือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ในตำนานของเอเชีย เช่น จีน อินเดีย และเกาหลี เสือโคร่งเป็นตัวแทนของความกล้าหาญและความยุติธรรม ในบางพื้นที่เสือโคร่งถูกเชื่อมโยงกับความศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ สอง บทบาทในศิลปะและสื่อสมัยใหม่ เสือโคร่งปรากฏในวรรณกรรม เช่น The Jungle Book ของ Rudyard Kipling ซึ่งมีตัวละครเชียร์คาน เป็นเสือที่มีบุคลิกโดดเด่น ในภาพยนตร์และแอนิเมชัน เช่น Life of Pi เสือโคร่งมักถูกใช้เป็นตัวแทนของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจในแฟชั่นและงานศิลปะที่ต้องการสื่อถึงความลึกลับและความดุร้าย สถานะทางสัญลักษณ์ เสือโคร่งเป็นสัตว์ประจำชาติของหลายประเทศ อินเดียแสดงถึงความยิ่งใหญ่และอัตลักษณ์ของชาติ บังกลาเทศเชื่อมโยงกับเขตป่าสุกนาดนาดซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของเสือโคร่งบังกลาเทศ มาเลเซียสื่อถึงความแข็งแกร่งของชาติ เกาหลีใต้มองว่าเสือเป็นสัตว์นำโชคและตัวแทนแห่งความกล้าหาญ สัญลักษณ์ในกีฬาและสินค้า เสือโคร่งมักถูกใช้เป็นตัวนำโชค ของทีมกีฬาและเป็นลวดลายบนธงเสื้อผ้าหรือสินค้าที่ต้องการสื่อถึงพลังปราดเปรื่องเช่นเดียวกันเป็นโล่ของหลายองค์กร กับการเป็นโลโก้ของหลายองค์กร ความสำคัญในปัจจุบัน บทบาทของเสือโคร่งในวัฒนธรรมมนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ แต่ยังช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ชนิดนี้ผ่านโครงการและการรณรงค์ต่างๆ โดยเสือโคร่งยังคงเป็นตัวแทนของการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ เสือโคร่งเป็นสัตว์ที่ถูกจัดให้อยู่ในบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น International Union for Conservation of Nature ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ Endangered เนื่องจากจำนวนประชากรทั่วโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลในปีคศสองพันสิบห้าระบุว่าประชากรเสือโคร่งทั่วโลกเหลือเพียงประมาณ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ตัวเท่านั้น สถานการณ์ปัจจุบัน อินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรเสือโคร่งมากที่สุดในโลก โดยอินเดียมีพื้นที่ป่าและโครงการอนุรักษ์ เช่น Project Tiger ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปกป้องและเพิ่มจำนวนประชากรเสือโคร่งในภูมิภาคนี้ ประชากรในภูมิภาคอื่น นอกจากอินเดีย ประชากรเสือโคร่งยังพบได้บางพื้นที่ของรัสเซีย อินโดจีน และหมู่เกาะสุมาตรา แต่จำนวนที่ลดลงอย่างมาก ปัจจัยที่ทำให้ประชากรลดลง หนึ่ง การล่าเพื่อการค้า เสือโคร่งถูกล่าเพื่อนำหนัง กระดูก และอวัยวะอื่นๆ ไปใช้ในอุตสาหกรรมผิดกฎหมาย เช่นยาจีนแผนโบราณ สอง การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเกษตรกรรม การพัฒนาเมือง และการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน สาม ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่า Human Wild Conflict เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มนุษย์ต้องใช้ชป่ารวมกัน เช่นเมื่อเสือทำร้ายปศุสัตว์ ทำให้มนุษย์ล่าหรือทำร้ายเสือเพื่อตอบโต้โต สี่ ความหนาแน่นของประชากรมนุษย์ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทหรือพื้นที่ป่าที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ใกล้เคียง ความพยายามในการอนุรักษ์ การฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งต้องการทำงานร่วมกันของหลายองค์กร เช่น การปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัย สร้างเขตอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่า การต่อต้านการล่าและการค้าผิดกฎหมาย ผ่านมาตรการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดและการเฝ้าระวัง การสร้าง การสร้างความของท้องถิ่นยึดความมือกับชุมชนท้องถิ่น เพื่อลดความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่า การอนุรักษ์เสือโคร่งไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสายพันธุ์ แต่ยังช่วยปกป้องระบบนิเวศที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าอื่นๆอีกด้วย